จะว่าม่วนหรือว่ามานี่
ม่วน
ม่วนบ่
คักอยู่ดอกคันมาเนี่ยเป็นไปได้ก็ อยากเอาเมียมานำครับ
โอ้ยกูกำลังสิเว้ากูกำลังสิถามว่าม่วนอยู่บ่ม่วนกำลังสิถามว่าแซ่บบ่แซ่บบ่คิดจะก็รู้ว่าเมียมาอยู่บ่กูกำลัง
ปล่อยคนหักครอบครัวพรเอ้ย
โอ้แสดงว่ามันเว้าก่อนพี่น้อง
อืมคนหักครอบครัว
โอ้คักอีหลีพี่น้อง สุดยอดสุดยอด คอยว่าเห็นในโทรศัพท์นี่ยังบ่คัก เห็นในกล่องยังบ่คักมาเบิ่งตัวจริงสุดยอดเลยตาดเยีอง เอาสบายดีพี่น้องมื้อนี้สิไปปากซองหนาวเนาะ ก็ ไปเบิ่งบรรยากาศนำทางพี่น้องว่าสิพบพ้ออิหยังแน่เนาะและสิถ่ายลงให้พี่น้องให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ เพราะว่าข่อยก็มักคนมักเป็นคนหยอกคนอ้อแอนะ เห็นเพื่อนร่วมทางกับบางเทื่อก็ได้เว้าหยอกเว้าหัวไปเลยเนาะ ความสุขของการเดินทางไม่ใช่จุดหมายปลายทางแต่มันคือความทรงจำดีๆที่เกิดขึ้นระหว่างทางมากกว่า หวังว่าคือสิเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ เป้าหมายข่อยคือว่าข่อยสิไปปากซอกแดนหนาวแต่ว่าระหว่างนำทางเนี่ยข่อยสิไปพบพ้ออิหยังข่อยบ่ฮู้เพราะฉะนั้นน่ะเดี๋ยวสิมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ว่าสิได้พบพ้อในแนวใดสิตื่นเต้นบ่หรือบ่เนาะพี่น้องเนาะแต่ที่แน่ๆ ไปทางปากเซ่คันพ้อนักเลงไม่เศร้ากับแม่นมื้อนี้ข่อยเกี่ยมข้าวเมาให้เพิ่นแล้ว ข่อยย่านบ่พ้อดอกพี่น้องคันเกี่ยมไปแนวนี้แหละข่อยย่านมันบ่พ้อข่อยเกี่ยมข้าวเมาไว้ให้เพิ่นมื้อนี้คันพ้อก็สิถ่ายเอาลงให้เบิ่งเด้อพี่น้อง คันบ่พ้อก็ขอโทษหลายๆเนาะ สิไปปากซองพุ่นแหละสิไปแวะกินข้าวเท่านั้นแหละพี่น้องกิสิได้แวะกินหม่องใด ไปไปเบิ่งกันพี่น้อง this this let's go <laughs> โอ้ตอนนี้กำลังเดินทางพี่น้องโอ้ไปกำลังฮอดลักสามสิบป้ายพี่น้องขึ้นปากซองแน่หนาว ทางถนนดีอีหลี สิไปเรียนตาดเนื่องบ่ได้ตาดพลาดเนี่ยนะพี่น้องเอ้ย อันนี้ยังอันนี้
สามสิบสาม
สบายดีวันเล่ โอ้มันเป็นพวกซื้อของฝากเลยนี่ สบายดีวันเล่
วันเล่ ตรงนี้บ่
โอ้ภาพงามมาเลยพี่น้อง มีสะพานอยู่กลางทางด่วน โอ้วิวตัวนี้งามเลยคืออยู่ต่างประเทศเลย พี่น้องตอนนี้กำลังหอดทางสิเขาตาดเยืองเลย แม่นบ่เลยแล่นช้าๆน้ำตกตาดเยืองเพิ่นว่า เราผู้ดียินดีนำเลยเด้อ ของผู้ใดของของผู้ดีบ่ โอ้ว่า สิว่าคอยที่ขับดิบ่ ลืมกันเอาลืมกันเอา เอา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 อยู่เว้ย ลืมกันของเจ้าก็แม่นบ่ พากันมาเล่นเหรอ เด้อเด้อจ้าจ้า ตัดบ่ไผ่ใหญ่ตัดไผ่
ตัดเลยเนาะ
เดี๋ยวจะหน่อยนี่ชาวไผ่มาให้ตัด พี่น้องเขาตัดแล้ว โอ้พี่น้อง เป้าหมายของหัวหน้าเพิ่นก็คือกงไม้กงนี่แหละ เพิ่นยังมาเพิ่นกงไม้กงนี่ แต่ในนั้นกงนี่บ่เป้าหมายของเจ้า วู้บ้าเต็มมังคง เรือเป้าหมายกงเดียวนี่บ่เรือกงกงยังนี่ กงแปลกแม่นบ่ กงสน นี่ว่าจะยังไงตัวนี้บ่
แก่บ่
พี่น้องตาดเนื่องไผแน่เคยมาโอ้เลิกกะลีทั้งหลุมเนาะ เลิกกะลี เบิ่งที่ลงหลุมเลิกเลย
อย่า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  โอ้
เขาบ่ได้เฮ็ดป้ายห้ามหยังเนาะ แปลว่าบ่ได้เฮ็ดป้ายห้ามหยังแบบว่าญาติคนลงไปนะเนาะ
มีเรื่องกัน
เออไหนมีเล็กกันมีเล็กกันนะเฮาไปอยู่ถึงเด้อ พี่น้อง เดี๋ยวสิลงไปเบิ่ง ตาด ตาดเนื่องลงไปเบิ่งน้ำตาดมาลงมาผู้ทางลงมาสั้นเนี่ยเด้อ ระวังไอ้ตากล้องระวังกิ่งเข้ามาเลย โอ้คักลีพี่น้อง สุดยอดสุดยอด คอยว่าเห็นในโทรศัพท์นี่ยังบ่คัก เห็นในกล่องยังบ่คักมาเบิ่งตัวจริงสุดยอดเลยตาดเนื่อง ปักซองกูนะก็เลยแวะมากินข้าวใน ในนี่น้อยนึงอะนะบ่ได้ตั้งใจมาเที่ยวดอกเนาะ นี่จะหมอกน้ำเนาะเปียกไปเนาะ พายอยู่นี่เด้อเดี๋ยวยางผม พี่น้อง น้ำเปียกมันมีแต่น้ำไอ้น้ำมันทางไง โอ้งามเลยพี่น้อง เบิ่งในกล้องนี่ยังบ่เท่าไร ต้องมาบรรยากาศแท้พาลูกพาหลาน พาครอบครัวมาเที่ยว เนาะโอ้ลงไปเล่นน้ำมันก็จะคัก สุดยอดสุดยอด ผู้ใดที่เฮ็ดเวียกงานบ่มีเวลาพักผ่อนก็มาเที่ยวได้เด้อ แล้วโควิดพู้นแล้ววะ พี่น้อง ขึ้นมาแต่ตาด ตอนลงใครแน่ตอนขึ้นลูกโอ้ยแม่ว่า
โอ้ ขึ้นหอบ
เฮ้ยสิกินยังเมนูกินยัง
เอา ตามเฮาถือข้าวพระลูกมากเพิ่นว่าถึงมีหยังแหน่ มีแกงหน่อไม้เนาะ
อันนั้น หัวแมว แล้วก็สมพักเสียน <laughs> ว่าเล่นซื้อพี่น้องมีหลายอย่างก็ค่อยสิจือ
บ่
เออ
ได้ยินเพิ่นว่าแกงหน่อไม้แล้วอีหยังแหน่เนี่ย
ว่าเล่นพี่น้องโอ้เมื่อยแห้งนี่นี่พี่น้องไม่เคยมาเที่ยวมาเด้อ คือว่าแล้วสบายหลี ปล่อยมากันสามคนนี่
ไม่ไฟแซง
ตากล้องผู้หนึ่งนี่สองก็ได้มึงไผกับผู้ที่หักษาอันนี้
ไม่ไฟแซงคิวเนาะ
โอ้ย สบายเที่ยว
บอนจอดรถกับวางเปล่า
เนาะพี่น้องผ่านมาทางนี้ก็เลยแวะมาเล่น ตาดงามหลีสุดยอดไม่เคยมาเกลือ
โอเคเนาะ
โอเคสกแลตไป เด้อใช้เบิ้งนี่พี่น้อง ให้เบิ้งอีกบรรยากาศอยู่เทิง โอ้ โดดเอาข้อลงเบิ้งเสีย
นี่เสียเปรียบเพิ่น
พี่น้องเฮ็ดไฟก็มันแล้วยานี่นี่มันเลี้ยงนี่
มาเสีย เสียเปรียบเพิ่นมาเลี้ยงของกินเพิ่น
เออ มาเล่นมาเที่ยวพี่น้องเลย
โอ้ ยอมงูให้เพิ่นแล้วมื้อนี้
โอ้ยอย่าบอกด้วยนั่นนะเว้ย
โอ้จักเสียจะได้แหละ มันเลยตกงูล่ะ เลี้ยงส้มตำไก่ย่างเพิ่น มา เอากำอย่างนี้เลยเนี่ย
พี่น้อง ไก่ตากฟ้าไก่ตันเนี่ยหมดเว้ย
แบบเนี้ย
คอยนั่งน้ำเจ้านี่หูซึกว่าคอยมีราศีในหนึ่งนี่
จะได้
มันคือไปแต่เมืองเจ้าแพงเนี่ย
เจ้าไปน้ำเจ้าเมืองเจ้าแข้งเจ้าขอย่อมงูให้เจ้ามือเนี่ย
ก่อนนี่ยังมัน
เอ้า
ตรงยานี่วะโอ้ย
เออตัวไผ่นี่แหละของข่อยว่าว่าก็แปลว่า ถ้าเจ้าสนาสามเทื่อข่อยสิย่อมดินไป แต่เมียข่อยจังโอ้ท่านมาเห็นข่อยดินหายยังไงเนี่ย
บอก
อืมเอ้าหายแล้วมันเลี้ยงเจ้าเองเนี่ย เลี้ยงงูยังบ่พอยังมาเลี้ยงเจ้าเอง
แซ่บลี ปิ้งไก่อยู่ตาดยังไง
เนี่ยกันเนี่ย
ตอนเนี้ย
เลยตักเขาเป็นอยู่ครับ
ไหนเนาะ
อืม
จะว่าม่วนหรือว่ามาเนี่ย
ม่วน
ม่วนบ่
ครับพี่น้องขึ้นมาเนี่ยเป็นไปได้ก็ อยากเอาเมียมานำครับ
โอ้ยกูกำลังสิเว้ากูกำลังสิถามว่าม่วนหรือบ่ม่วนกำลังสิถามว่าแซ่บบ่แซ่บบ่คิดแต่ก็รู้ว่าเมียมาอยู่ว่ากูกำลัง
ปล่อยคนหักครอบครัวพ่อนเอ้ย
โอ้แสดงว่ามันเว้าก่อนพี่น้อง
อืมคนหักครอบครัว
เพราะว่าสิย่อเว้าให้มันแล้วงานนี่เออ
บ่หักครอบครัว
โอ้แสดงว่าเจรัตเป็นยินที่ภูมิใจได้นี่
ง่วง
เพราะว่าสิเว้าว่าม่วนบ่คือบ่พาลูกพาเมียมานำเนี่ย
เป็นบรรยากาศนี่โอ้ยลูกเมียคายปลาเมื่อยเราพอดีนั่ง นั่งบรรยากาศแทน แทน
น้ำลิ้นภาษาเนาะ
อืม อืมก็เนี่ยหักเมียยากไว้ ก็ขาดจะมีตายแล้ว
เมนูยังก็เพิ่นว่า
ปิ้งหมูสามชั้นใส่ข้าวกำ
เอือบข้าวกำเนาะ
เออ
จื้อเซ่เนาะตัวเนาะ
โอ้ย แต่ว่า บัดเมื่อเนี่ย
ฮะ
บัดเมื่อสิ บอกเมีย ให้เราซื้อแล้วก็ซื้อซื้อข้าวกำเฮ็ดแบบ
ว่า
นี่
เป็นว่า
เอาสิให้ เมียข่อยเราคนใจปอง
เหรอ
คันบ่เรื่องของกินของอยาก
แล้วเจ้าเด้
ใจเปลือก เมื่อเฮ็ดให้เรากิน ถ้าเราเฮ็ดให้กินแล้วก็เฮ็ดให้เรากินน่ะ
เจ้าบ่เฮ็ดหรือแม่เฮ็ด
ส่วนหลายก็มีแต่ข่อยนี่แหละ
มื้อนี้มา มาเวียกทางปากซองพี่น้องก็เลยแวะแวะมากินข้าวอยู่ตาดตาดเนี่ย บ่ได้ตั้งใจมาเที่ยวแต่ไหนใดดอก จนว่าพี่น้องสิลามาว่าโควิดเด้อนั่นน่ะนี่โว้ยกับแม่นดูพี่น้องขอขอบใจหลาย ไผก็ย้านคือกันนะ ผู้สาวตรวจสอบรถแป๊บนึงไป
พี่น้องทั้งแม่ อยากสาวเนาะ โอ้เสียงหัวอยู่รุมผมมีความสุข ตัวเฮ็ดบ่ได้เดี๋ยวนี้คือหอดเมียตั้งแต่มาสิ
สมบัวเนี่ยนั้นเป็นผู้สาวแน่นอน
อืม
เอฟซีผู้เข้าบ่จักมึงเขาก็สิเชื่ออยู่ แต่ว่ากูกับเมียมึงเนี่ยจักสิเชื่อจะบอกผู้ใดขึ้น
เพื่อ
ได้ไหม เอาบอกเจ้า พี่ดาวกินดีเนาะ มันแน่
สั่งอีกเลยไหม
เนาะ เดี๋ยวเอาอีแม่เขาเว้ย นี่ว่ากินอะไรหมด บอกจะจ่ายดอกเขาบอกเลยอื่นเลย
ทางว่า ทางว่าสั่ง
ไม่ได้
มันเนี่ยคุ้มมวยขายดีมันอยู่เหนียวลาย
คนก็คือ
พี่น้องที่เราก็จะถ่ายรูปมาเบิ่งคนที่เคยมาเที่ยวนี่ มีแต่ผู้ใหญ่เนาะ พระเทพก็ยังมาพี่น้องให้รูปแล้ว
แท้
รู้สึกว่าชีวิตมีค่าหน่อยหนึ่งเลย
บ่มีคีนบ่
ฮะ บ่ฮะ
มันก็ได้
มันได้ใส่บวงนักๆสอมนักๆได้ใส่จานรู้ๆเนี่ย รู้สึกว่าชีวิตมีค่าหน่อยหนึ่ง
กูคือกันเนี่ย
เอาปกติเฮามาเนี่ยนี่บางคนนี่พี่น้องเขากล่าวว่าได้เต็มปากเลย บางคนสิคิดว่าบ่ค่อยเป็นคนห่างคนมีบ่แม่นเด้ บ่ค่อยถือว่าในฐานะบ่แม่นปัดกายในทุกข์เลยเด้ยากจนเลย
อืมถูกต้องนะ
แต่ว่าได้มาใช้ชีวิตแบบนี้ก็ถือว่า รู้สึกว่าชีวิตมีค่าหน่อยหนึ่งพี่น้อง <laughs> สำหรับไอ้น้องคนจนคือกันนะ
อยากปีบเด้
ฮะ
อยากปีบเด้
<laughs> บอกว่าความจริงไหน อย่างเช่นสมมุติว่าพี่น้อง เอฟ ซี บอกคอมเมนต์คนก็ได้ว่าโอ้ยรวยเนาะช่วงนี้นั่นนั่นนี่บ่ กาละครั้งหนึ่งคือกันเนี่ยหาเช้ากินค่ำคือกันเนี่ยเช่นบักพริกเกลือเป็นงัวปลาแดกคือกันเนี่ย แต่ว่ามื้อนี้อยากมาใส่ชีวิตแบบนี้คือ
แม่น
อันยังสินี่บ่อ้าย
เพราะอะไรอยากให้เจ้าแล้วมากินน้ำ
จะต้องว่าโอ้ย
บ่ห่างจังได๋อวยพรทั้งสองสามมื้อนี่ให้เจ้าห้างจะมีเด้อ
<laughs> โอ้ว่าแล้วลืมลืมเว้าเดี๋ยวพี่น้องเจ้าจะฟัง จริงๆแล้วข่อยมาเมื่อเช้านี่ก็พามาทำปักเซ่เนาะ ใจจริงเนาะซื้อข้าวเมามาสองห่อ
ตั้งใจ
ตั้งใจเอาข้าวเมามาสองห่อสิมาให้นักเรียนไม่เศร้านักเรียนไม่อาชีพมาเนี่ย บ่พอ เดี๋ยวตอนเดี๋ยวถ่าเบิ่งตอนเมื่อพี่น้องก็ตอนเมื่อพอนี่ก็เป็นที่ถ่ายเบิ่งตอนเมื่อ เนาะ ห้องคือตกหน้าผาเลย ถ้าว่าเห็นตอนเมื่อก็เป็นที่ถ่ายเบิ่งตอนเมื่อเขาเมายังอยู่นอนนี่หรอเนาะ
ตายเดี๋ยวเว้ย
ใช่
เอ้า ลุยเลยอืม บรรยากาศเด้อ
พี่พี่เห็นนั่นหนึ่งพี่น้อง
บ่ครับคือใจมือพี่น้อง
ฟ้า ฟ้าหวดฟ้าซึ่งมาร่วมนี่นี่เบิดเกี่ยว
ให้เบิ่งแง่รูปประเทศ แล้วก็มีพ่อใหญ่ท้องรุ่นบ่ เนาะแม่นบ่ แล้วก็พ่อเฒ่าจุมลี
แม่นได้ก็จือบ่ผิดกันเป็นเพิ่น อืม คนใจคนสองฝากฝัง
โอ้ยเจ็บ
ได้โอ้ไม่ใช่คน เดี๋ยวเขากินจีนมดกระดูกให้เจ้า
เสียพรเป็นนับถือเสียพรเป็นนับถือ
มาถ่ายนี่นะมาถ่ายนี่เนี่ยมามาถ่ายนี่ให้เบิ่งแน่มานี่มานี่ มามาถ่ายนี่ เดี๋ยวใจเออมาเบิ่งเนี่ย เอาลงวางขาก่อนเลยปีน้ายามมาถึง
โอ้พี่น้อง
บ่ได้จักกันพี่น้องนี่
พี่น้องฟัง
หากระหูกันเบิ่งนี่เดี๋ยวขาไก่ข้างนี่
เออเลยพ่อ
ฮะ
หากเกิดขึ้นเป็นว่าถือถือบ้านนี่มันกูถือเด็กได้
ได้ออกยังวัน
อ้าวออกเพิ่นโลดได้นี่
โอ้ออกมาบ่
อืม
มันบุกิดเลย
จะบ่ทีมน้องเพิ่นโอ้ยเพิ่นบ่รวงนะ
เนาะ
เด้อกินข้าวในพรเด้อ
มี เอฟ ซี น้องครับปริญญาบ่หับหยังทำไปประกาศเนาะ
เออเออ
เพราะฉะนั้นแหละขอถ่ายหัวน้องพี่น้อง
เพิ่นเท้าทายน้ำโอ้ยเว้าทอมโตหลายแต่ก็ดี โอ้ตาย
<coughs> เพิ่นขอถ่ายรูปนำเว้าผิดเนาะถึงขอโทษขออภัยหลายแต่ว่าตอนถ่ายรูปก็บ่ได้ใส่แมสพี่น้องก็ฮู้ตัวเองดีอยู่แต่ว่า
เอ อโอ้
ก็ย้านคือกันโควิดเนาะแต่ว่าบ่ละมาเด้อพี่น้องแต่ถ้าเกิดว่ามื้อได้ข่าวออกมาว่า
ขอโทษเนาะ
อยู่ตาด ผ่าน ตาดเนื่องมีคนติดแหละแม่นมีข่อยนำสิกักตัวเท่านั้นหรือว่าไปจับตำรวจก็ได้ก็คือว่าปฏิบัติต่อกฎหมายนะกฎหมาย
เรื่องกันนี้
เว้ากันไว้ย่านพี่น้องละมาเนาะขอโทษขออภัยหลาย มาบ้านเขากันพี่น้อง เสีย
เอาดิเอาดิเอาดิ
เสือกลิ้นทำยังไงเบิ่ง
เอาดิ
เอาตุ้ยเอาวง มา โทรหาข่อยอยู่มื้อเช้าเดี๋ยวเอาวงผู้ที่จังหวะเขาเข้าด่านเลยผู้ที่บ่มีสัญญาณโทรศัพท์ก็เลยบ่ได้โทรหากับเอาเลย เดี๋ยวเอาเด้อสัญญาณเน็ตบ่ค่อยดี
ขอโทษหลาย
มา เอาตุ้ยเอาตุ้ยมาไอ้อุ่นไอ้โซดา เอาแอร์มีอยู่เมืองนอกบ่เลย
ๆคนอยู่บ้านนอกในเบิ่นจักเทื่อเนาะ
โอ้ ที่จริงแล้วหั่นพี่น้องก็หลายอยู่ลาวนี่แต่ว่า ผู้ฮักแพงก็หลายแต่ว่าเฒ่าแก่บางคนย่านบ่ได้เบิ่งกันนะเลยบ่ได้เอิ้นเพิ่นบ่ได้เบิ่งเฮาบ่จักสิเอิ้นอย่างเช่นคือผู้อยู่เมืองนอกนี่เพิ่นโทรมาเล่นนำตลอดนะ <coughs> เพิ่นอยากเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาเพราะฉะนั้นเลยก็เอิ้น บ่แม่นว่าสิผู้อื่นผู้ไกลได้มีแต่คนที่เคยใช้ชีวิตร่วมอยู่ร่วมกันนะแต่ว่าเขายังน้อยดอกความหมายตอนอยู่ศูนย์เด้
คนอยู่ตะกี้มา
อืม ประมาณ
บ่แม่นว่าขอแต่เจ้าพี่ก็มาคือกันนี่
ฮะ
นี่
ไปกันบ่ ให้พระบุกินนี่นะฮะ มันก็ยังว่าวไป
เป็นญาติฝ่ายไหนไม่ทราบ ไปล่ะก็ท่านไปล่ะ
เอาให้ได้แต่กับบุกินเนาะ ยื่นเบิ่งเอาข้ากายเอาข้างมากายข้าเหรียญเลย
เมียสิว่ากินดูหลาบ่แม่นเด้อยังหักเมียคือเก่าเด้อ
บ่เสียงใหญ่เมียหาย ว่าเมียลำบากผัวมานั่งกินวางอยู่เด้
เออเห็นเรานั่งขายปลา
สิว่ายังแต่เมืองกูคือกันแต่เมียอยู่เฮือนเอาลูกไปแมทอยู่เด้อ บ่ซะเกิบ ว่าจะไปหาหน่อไม้ในกูมื้อเช้าว่าจะไปขุดกิโลมาแกล้งกินเลย
คือกันแหล้วมันจะลงมัดเผาซอยเขา
เออ เห็นว่ามากินแนวนี้ถ้วยจานงามๆนี่เบิ่นว่าสิรู้ล้าสิรวยบ่แม่นได้พี่น้องเข้าใจอยู่บ่งานได้
อืม
แต่กำลังสิรวยซื่อนะ
โอ้ สูงครับ
เอาเด้อ
เบิ่งแต่ใส่ซ่อมยังขี้คร้านเลยนี่เดี๋ยวมือจับเอา นี่เว้าชีวิตจริงเลย
เป็นแฟนเลย
ว่าเป็นแป้นเลย ก็จะว่าลำรวยก็คือเห็นแต่ในสองสามคลิปผ่านมาว่าหนึ่งไปซื้อนี่แต่ไปหมัดเขากับที่เขา คนเฮามันก็มีหลายมุมอยู่แล้วเนาะ ยามันก็การมูสาโกโก้สาโตสาโกเหนียวชีวิตเน่าๆอย่างน้อยก็กิน ตัววงงามกันเลยเว้ย กล้าเว่าเลยเต็มปากเลยว่าชีวิตตัวเองชีวิตเน่าๆ แต่ถึงว่าชีวิตเน่าๆก็อยากกินอาหารเสียเหมือนกันนะเว้ย เอาไปมาบ่เป็นผู้เบิ่งอยู่ในแต่ผู้อยู่นอกยังนั่งฟังเลย ว่าน้องเขากินแล้วเขาลงเนาะ เอ้ยไม่ใช่ บวช ไม่ยอมถือกันเนาะคอเป็นหอเมื่อเนาะ <coughs> ล้างกล่องห่อเมื่อหน้ากล่องก็ต้องห่อเมื่อคือเก่าเลยพี่น้อง เนาะบอกว่าเป็นจริงบ่ายนะว่าเป็นจริง บ่ายบ่เป็นบ่จะเป็นยังไง บ่เป็นสิว่าโอ้พี่น้องบ่ทำนี่เด้อคอยกินบ่เบิดแล้วก็จะได้ป้าแล้วบ่ได้เมื่อโอ้บ่แม่นเอามือเอามือ
ลางคนว่าเมื่อยมาบ่เฮือน
โอ้ยเมื่อกี้เด้งเมื่อพ่อแม่ เมื่อลงไอ้เมียเก็บกันเนาะ
มันคงเสียแม่นี่เนาะ
บ่เมื่อยบ่ได้มามานำบ่นี้ผัวตะกลางผัวตะกลางกลางเจ้า
กินเราเนาะเนาะ
เอาพี่น้อง กินข้าวแล้วนะ แล้วก็สิไปจากนี้เดินทางต่อเนาะพอก็ยังบ่ฮู้คือกันว่าอีกห้านาทีสิบนาทีข้างหน้านี้ สิถ่ายยังลงให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะก็บ่ฮู้คือกันเดี๋ยวไปเบิ่งติดตามชมตอนต่อไป ไปเบิ่งตอนต่อไปพี่น้อง มาก็บ่หนาเพิ่นพี่น้อง คอยเป็นคนขับรถเลยเพิ่น ห้องเจ้าเมือง โอ้เขาด้านเขายังอีก มีทางด่วนเคลื่อนได้พี่น้องเอ้ย เคยเห็นแต่ขับรถอยู่ไทยเขาทางด่วนนั่น
มาเนาะเถอะ
ไม่รู้ปักเซ่พี่น้อง <laughs> มากำลงสายอย่างเลยเอาเฮ็ดเอาสับสนเลยกำมาเลยเชียว หมูตัวบ่ <laughs> หมูบ่เชียง ใช่ไหม อะไรเหี่ยววะเจียง โอ้ยหามือเลย
อันนี้ผมมีสุกคนนานยังแน่มาอยู่ซะนะ บางคน
สาวเสือดำวะ
เออยังแน่มาอยู่
พี่น้องถ่ายอยู่ดีๆผมมีหม้อนี่มันนมมือใส่เลยดิ ขอเงินเดี๋ยวนะเบิ่งเสียหาย
อืม ไม่รู้
โควิดได้เสียเสียง ฮะ เจ้า ยามไปพูดก่อนยามมาก่อน ยาวไป ยาวไปก่อน บอกอยู่หันแล้วอยู่หันแล้ว เอา เป็นเวทอีกเลยเบื้องนั้นเบื้องนั้นไปเบื้องนั้นเลย ขอเงิน โอ้ยเนาะ นักเลงเท่าไรอีกลักแปด กูก็หูเสียงคอประจำหมอนี่คออยู่ลักเก่าผู้ใด
อืมขอไปเลย
ลักเก่าลักสิบเอ็ดผู้ใด ยามันหายมันนะหมูคอก็ให้เด้อเว้ย จะได้ว่าคอจะได้หมูไปลักคอหมูว่าโอ้ยอย่าไปคือบ่คอกูดีๆเพราะว่า <laughs> หมูมาคออะไรยังบ่ให้อยู่เชียว เอาพี่น้องเขามาเยี่ยวลักตลาด เจ้า เก็บยังนี่
เราเก็บเด็กเพราะอะไรเงินซื้อข้าวให้ลูกกินบ่
ลูกอยู่ไส
เนี่ยอยู่ทางหน้ารถจะเบื้อง
ให้ลูกจะเฮ็ดยังอยู่ฮะ
นั่งท่า
นั่งทาเจ้า
โดย
ลูกเจ้าผู้เดียวบ่อยู่ฮะ
สองคนมัน
ลูกกันสองคนบ่
โดย อยู่รถนี่
มีแต่เขาหั่นบ่
ลูกกับเมียนั่งอยู่
โอ้มีเมียนำ
โดย
เก็บยังเนี่ยนี่
เก็บเด็ก
เอาไปขายบ่
เสียตั้งแล้วกับปอกของโดย
เจ้าเจ้าอยู่บ้านไหนฮะ
พออยู่พุ่นยุทธคะแนน
คันแย่งบ่
โดย
ข่อยถ่ายเอานี่ขอไปลง YouTube ก็ได้ติ ได้บ่
โดย
โอ้คอยเอาน้ำใจเล็กน้อยเด้อใส่เงิน ซื้อน้ำกินได้อยู่ที่ เอาให้เศร้าพันเด้อพอได้ยินจะจมมาบ่มีน้ำมันรถสเล็งหมดนะ
โดยโดย
โอเคเด้อ ใช่บ่ว่าสเล็งบ่โอ้นี้ แม่นบ่คันนี้บ่ มาว่าลูกกับเมียบ่ โอ้อันนี้ลูกมันสองคนหน่อยๆฮะ เด็กหน่อยฮะ มีสเล็งบ่ เอาพี่น้องมื้อนี้ถือว่าการเดินทางไปปากซองก็สิพอปานนี้เนาะกลับมาฮอดบ้านเลยพี่น้อง โอ้ผิดหวังหลายมื้อนี้ผิดหวังที่ว่าบ่เจอนักเลงใบสาวเนาะ ตั้งใจซื้อข้าวเมาไปฝากเพิ่นบักหลายๆเนาะพี่น้องนี่ เปิดกินเองนะบัดนี้ <laughs> ผิดหวังบ่พอเพิ่นเนาะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังโอกาสหน้ายังมีเนาะถือว่าเราก็สิ ดวงบ่ดีกันแล้วบ่พอข่อยบ่ซักก็ได้กินข้าวเหมาเนาะ <laughs> ถือว่าบรรยากาศก็บ่ได้ถ่ายตอนอยู่ฮอดเมืองปากซองเนาะถือว่าบรรยากาศถ่ายแต่ตอนอยู่ตาดเยืองเนาะพี่น้อง ก็กินข้าวอยู่หันเนาะแล้วก็ พอ เอฟ ซี แน่เนาะเพิ่นไปรับบรรยากาศใบประกาศเนาะก็เลยถ่ายรูปกับน้องอยู่หันเนาะ แล้วก็มีคนมาขอเงินแน่แล้วก็เห็นคนเก็บ อันนั้นขวดค่ายก็ได้ให้น้ำใจเล็กน้อยเนาะก็สิประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศการไปมื้อนี้เนาะ ก็ ขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดกดแชร์เด้อพี่น้องเด้อขอขอบใจหลายสบายดี ผิดหวังบ่พอนักเลงไปสาว อยากให้เพิ่นกินข้าวเมาเราไว้แนวอื่นดอกพี่น้อง เอาโอกาสหน้าพ้อกันบ๊ายบาย